อะไรครับ อะไรครับ
ได้อะไรเอ่ย
ถูกใจคุณแม่ไหมครับ ไม่น่าจะถูกใจคุณแม่เพราะไม่ใช่
โคตรถูกใจ คุณลูกเลยครับ
อาหารมาครับ อะไรครับ
อันนี้นะครับเราก็จะมาเปิดกล่องของแฟนเพจจาก
ตัว
เพจอะไรครับ
ซูโม่789ครับ
ซูโม่ 789 นะครับมาดูกันเลยเป็นแฟนตัวยง
เป็นแฟนตัวยงนะครับเขาจะแจกเรามาดูลุ้นกันค่ะว่า
ว่าจะเป็นอะไร
โชว์กล่องให้ดูก่อนครับ
นี่เลยครับประมาณนี้ เขาเขียนว่าระวังแตกด้วยเนาะแปลว่ามันต้องเป็นอะไรอย่างที่เกี่ยวกับแก้วแน่นอนเลยครับมาดูกันเลยครับ คลิป
อ๋อเตอร์ยังไม่รู้นี่เนาะใช่ป่ะ
ใช่
เตอร์รู้ยัง
ยังครับเปิดเลยไหมครับ
เปิดเลยเหรอ
ใช่เปิดเลย
คลิปจะไม่สั้นเลยนะ
เอานะครับ ปึ๊บ
เกินน้อยมากเลยนะจากเพจไหนนะคะ
ซูโม่ 789ครับเพจเดิมเพจประจำ ใครติดตามเราดูเรานี่เปิดกล่องทีไรต้องเป็นซูโม่ 789 ชัวร์
เอามีก่อนหน้านี้ไม่ใช่หรอของแม่หลังกับ
ๆอ๋อ
บอก
ลืมแล้วครับ
ไหนกระซิบบอกพี่โอมดิกระซิบบอกพี่โอมดิเผื่อพี่โอมจะ
ก็ บอกพี่โอมให้มั่งก็ได้นะเผื่อจะได้มารีวิวมั่งนะ
พี่โอมอยากรีวิวของพี่โอมมากเลย
พี่โอมไม่เคยรีวิวมาเลยนะ
บอกว่าพี่โอมครับผมอยากรีวิวของพี่โอมครับ
พี่โอมอยากรีวิวมากเลยอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเอาหน้าเขาไปขึ้นเดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้เอาเพจเขาขึ้นก็พอแล้วบอก
อ๋อของพี่โอมของพี่โอมเป็น
พี่โอมอยากรีวิวมากนะ
นินจาของพี่โอมลูกค้าเยอะ
ไม่เอา ลูกค้าเยอะจริง
ลูกค้าเยอะอันนี้ลูกค้าเยอะเหมือนกันนะคะลูกค้าเพจซูโม่789เขาค่อยๆโตขึ้นนะเขาเริ่มโตแบบว่า
คนเริ่มรู้จักแล้วอ่ะ
เขามี ใช่ใช่เขามีอยู่หลายเพจมากเลยเขาเริ่มเปิดเพจใหม่ด้วยนะคะเข้าไปดูกันได้นะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจ ต่างๆไว้ให้นะของซูโม่789นะ
เผื่อคนอยากร่วมกิจกรรมสนุกสนุก
ค่ะเขามีแจกตลอดนะคะมีแจกทุกวันเลยนะแล้วก็ แจกจริงนะทำตามกติกาเขาแค่นั้นนะคะไม่ใช่บางคนบอกว่าโอ๊ยไม่ได้แจกจริงอย่างเงี้ยเขามีแจกเขามีให้จริงๆนะคะบางคลิปก็
นี่ฮะ
เขาก็ส่งให้เลยนะไม่เสียค่าส่งนะบางคลิปเขาก็
เรา
ไอ้นี่นะคะมีโทรศัพท์แจกด้วยนะคะก็ลูกค้าได้มาหลายเพจแล้ว
แกะเอ้ย ไม่เคยเคลียร์เลย นี่ครับโอเค
ตรงเยอะมาก
เฮ้ยเฮ้ย ใจนี้
ค่อยๆเปิดครับค่อยๆเปิด ไม่น่าจะถูกใจคุณแม่เพราะไม่ได้ใช้
ข้อถูกใจ คุณลูกเลยครับ
อาหารมาครับอะไรครับ
รีดครับ
เอาในข้างในสอดไส้เปล่าครับมีท้องเปล่า
ไม่มีครับหมดแล้วครับ
ไม่ดูกล่องเอาดูในกล่องดูในกล่องดูกล่องกล่อง
นี่เลย
โล่งโล่ง อันไหนดู
ดูกันนะครับ
เตารีดอะไรครับ แกะดีๆเลยลูก
เตารีดนะฮะเตารีด
แบบไหนเอ่ยไอ้น้ำหรือว่าธรรมดาหรือยังไง
ครับ โอ้มีใบ เตารีดด้วยนะฮะ
กับใบรับประกันครับ
ไม่ใช่ครับใบคู่มือเหรอครับไม่เลย
เสียบชาร์จแล้วก็ใส่มันเลยครับ ใบรับประกันหรือเปล่าครับ
อันนี้ นี่ครับใบรับประกันชัวร์ๆครับ นี่เลยชัวร์
ชัวร์หรือชัวร์
ชัวร์เลยครับ
ชัวร์ชัวร์
ชัวร์
จะมีใบรับประกันนะคะ
แล้วก็เตารีดแบบขนาดพกพา ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปนะฮะ
เท่าเดิมครับเตารีดมีพกพาด้วยเหรอครับ
นี่นะฮะ
เตารีดแบบ
แบบไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปนะครับแบบไม่ใช่นะมันแบบเรียบไปเลยครับเรียบเนาะ
ไหนดูอ้าวโอเคไหนดูครับ คลิปนี้ก็คงเป็น จะทำให้ยาวไงเนี่ยพีเตอร์คุยจะไม่ยาวเลย อันนี้เป็นเตารีดนะคะ แบบธรรมดานะโอเคเลยค่ะ
แค่นี้นะ
สำหรับเพจ แฟนตัวยงเดี๋ยวถ่ายรูป
เครื่องใช้ไฟฟ้ามูลค่าน่าจะ
ไม่รู้ครับผมไม่รู้ครับได้ฟรีครับ
โอ้ย แต่เขาไม่ได้บอกมูลค่ามาเนาะ
ในโชว์แบบสวยๆเลย
นี่เลย
เดี๋ยวถ่ายรูปด้วย
แล้วก็ปรับ
ใครใช้ครับคุณแม่ใช้หรือคุณลูกใช้ครับ
ก็ต้องมือคุณลูกใช้แล้วแหละครับ
อ๋อคุณแม่ไม่เคยรีดผ้าเลยครับ <laughs> คุณแม่ไม่ยอมรีดผ้าเลยครับ น้อยมากครับคุณแม่มาจับเตารีดทีตกใจเลยครับ
ไม่
คุณลูกก็ใช้เตารีดแบบว่า สมบูรณ์สมบัติมาก หันให้เห็นหน้าสิลูก
นี่นะฮะ
ให้โชว์เห็นด้านข้างอ่ะ
นี่
ครับ หล่อมาก
อย่างงี้เร็ว
สงสัยไม่ต้องใช้แล้วล่ะหน้าแม่ยับ
ถ่ายเร็ว
โอเคถ่ายแล้วครับ อ่ะ จบคลิปให้แม่หน่อย
เนี่ยครับถ้าเป็นเตารีดกันนะครับ ของแฟนเพจตัวยงของซูโม่ 789 นะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับเตารีด เพราะเราไม่รู้นะครับว่ามูลค่าเท่าไหร่
หันข้างครับ
ที่รู้ๆครับเป็นได้ฟรีเนาะ
อ๋อเสียค่าส่งนิดหน่อยนะคะ
เสียค่าส่งอีกไม่กี่ร้อยเองครับก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ ถูกจริงๆ
ก็เข้าไปร่วมกิจกรรมกับแฟนเพจทางนี้ได้นะคะอันนี้ไม่ใช่หน้ามานะคือได้ของรางวัลจากเขาจริงนะเพราะเขาไปร่วมสนุกบ่อยจนเขาจะจำชื่อ <laughs> เฟซได้แล้วนะคะอันนี้เป็นแฟนเพจตัวยงจริงนะเขาถึงให้นะอันนี้ก็ขอขอบคุณเพจค่ะจาก
ซูโม่ 789
แล้วก็
อย่าลืมไปดูเขาด้วย
ค่ะไปร่วมกิจกรรมดีๆกับเขาได้นะคะ ตอนนี้อ้าวพีเตอร์จบคลิปแล้วเดี๋ยวพีเตอร์จะไปทำงานต่อแล้ว
นะฮะ
พีเตอร์ไม่ค่อยมารีวิวนะคะเพราะพีเตอร์เขาติดไม่ใช่ติดสอบนะ
ติดเงิน
<laughs> bye bye คลิปก่อน
bye bye นี่นะครับเตารีด
bye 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 bye
bye bye bye bye
พีเตอร์จะไปทำงานต่อแล้วนะคะสวัสดี